สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของการแปลเลขนะครับจากหน้าปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็น2ปกนะครับ งวดประจำวันที่1ธันวาคม2563นะครับ งวดที่แล้วนะครับปกแบบการกุศลเข้าเต็มๆเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับในงวดนี้ จะให้โชคต่อเนื่องเลยไหมนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาได้ทั้ง46แล้วก็61นะครับ ก็จะไปดูกันนะครับและก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า หน้าปกเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับปกนี้เพิ่ง จะได้รับ ในการลงหน้าปกของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2563นี้เองนะครับตอนต้นปีนี้เองนะครับ ซึ่งงวดนั้นนะครับตัวเลขที่ออกก็คือ781403นะครับส่วนเลขหน้า2 2 3ตัวนะครับก็จะเป็น515 952นะครับส่วนเลขท้าย3ตัวก็จะเป็น030 918แล้วก็94นะครับเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าตัวเลขที่เคยออกแล้วนี่อาจจะมาออกอีกหรือเปล่าอย่าง403อย่างนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ94อย่างนี้ก็สวยนะครับ ส่วนอาคารกิติยาคารนะครับ ได้รับพระกรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จเจ้าฟ้าองค์ภานะครับ ให้นำชื่อกิติยานะครับมารวมเป็นกิติยาคารนะครับ เพื่อ เป็นพระเกียรตินะครับ แล้วก็เป็นเกียรติแก่มหาวิทยาลัยนะครับ สำหรับเรื่องราวของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็น มหาวิทยาลัยเก่าแก่ลำดับที่2ของประเทศไทยนะครับต่อจากจุฬาลงกรณ์นะครับ มีบ้านเลขที่2นะครับอยู่ท่าพระจันทร์นะครับก่อตั้ง 27062477 นะครับก็86 ปีแล้วนะครับ2495 นะครับ ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ส่วนม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับก็อายุ35 ปีแล้วนะครับก่อตั้งเมื่อ 20022528 นะครับรัชกาลที่9นะครับเสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์นะครับ เปิดสอนครั้งแรกเมื่อ18 10 12 2528 นะครับ 1,757 ไร่นะครับตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 18 จังหวัดปทุมนะครับรหัสไปรษณีย์12121 นะครับเบอร์โทร 025644440 นะครับ-59 นะครับ โทรสารนะครับ 025644493 นะครับเป็นข้อมูลของธรรมศาสตร์นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้นะครับ สำหรับเรื่องราวการจับผิดภาพนะครับแอดมิน เห็นจุดนี้เป็น117นะครับ จุดนี้เคยให้โชคแล้วนะครับถ้าดูดีๆนะครับเคยให้โชคแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับอาจจะมา ให้โชคอีกก็ได้นะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ ก็เคยเป็น งวดนั้นแอดมินให้ ผิดไปแต้มหนึ่งมั้งถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะวันนั้นนะครับ4ให้144แล้วมันออก1 4 155หรือยังไงนี่แหละครับ ส่วนจุดนี้นะครับเป็นบาร์โค้ดนะครับ เป็น QR code นะครับก็จะเห็นว่ามีเลข4ตัวนะครับมี5มี3มี9มี7นะครับที่แอดมินมองเห็นนะครับอันนี้ แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวไหนหรือไม่เห็นนะครับอันนี้ลองดูครับ เคยให้โชคเหมือนกันนะครับไปที่จับผิดภาพครับ ตรงนี้มองเห็นเป็น61หรือ91นะครับ61หรือ91นะครับแล้วก็ข้างนี้มองเห็นเป็น88นะครับแต่ก็เหมือนกับมีเลข4อยู่นะครับ เลข4อยู่ด้านหน้าของ88นะครับ มองอีกทีหนึ่งก็เหมือนเลข5เหมือนกันเนาะ นะครับ หรือข้างนี้นะครับ ถ้าไม่เป็น6นะครับก็จะเป็น171นะครับเลข7นี่ก็ชัดอยู่นะครับ เลข7นะครับ ก็อาจจะเป็น171หรือเป็น67ไปเลยนะครับ หรือ07 07ก็สวยนะครับตรงนี้เห็นเป็น50นะครับหรือ510นะครับมองได้2ลักษณะ เอานะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าจะเห็นเป็นตัวไหนไหมนะครับ ในส่วนของแอดมินก็มองเห็นอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับข้อมูลนะครับที่แอดมินวิเคราะห์ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับ แอดมินก็ไม่การันตีนะครับว่าข้อมูลที่แอดมินวิเคราะห์จะถูกแท้ 100% นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองจัดดูนะครับว่าชุดไหนสวยถูกใจก็ลองเลือกดูนะครับอย่างตราสัญลักษณ์ของม.ธรรมศาสตร์นะครับแอดมินก็อาจจะตีความหมายเป็น441กับ443นะครับ ก็ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบด้วยไหมนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสำหรับปกแรกนะครับแอดมินมองเป็น315 712 228นะครับ477 495 527 915 943 86 99 07 27 77 95 43 91 63นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่แอดมินมองว่าน่าสนใจนะครับสำหรับปกแรกนะครับ ก็ไม่ได้เอาตัวเลขทั้งหมดนะครับที่แอดมินวิเคราะห์มานะครับก็ตัดมาเลือกมาเฉพาะบางชุดเท่านั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆอยากจะจัดเป็นชุดไหนก็ลองดูอีกทีนึงนะครับปกแบบที่2ครับปกนี้แอดมินแปลไปแล้วนะครับ ซึ่งแอดมินก็จะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าแอดมินแปลไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคลิปเต็มนะครับที่แอดมินแปลในเรื่องของปกนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ วิดีโอนี้นะครับที่แอดมินลงเอาไว้เป็นวิดีโอนี้นะครับแปลเลขปก สลากนะครับ 1/12/63 นะครับอันนี้แอดมินลงไว้เมื่อ3วันที่แล้วนะครับ3วันที่แล้วนะครับอันนี้เป็นปกที่ แอดมินแปลไว้ปกเดียวนะครับตอนนั้นปกแบบการกุศลยังไม่มานะครับแอดมินก็แปลปกเดียวๆนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลของภูชี้ดาวนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ เอาละครับไหนๆก็ไหนๆแอดมินจะเอาบางส่วนมานะครับจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับมาให้ดูนะครับ ก็อย่างตรงนี้นะครับก็เป็นเสาหลักกิโลนะครับก็เห็นว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะมี 2-09/1 นะครับสร้างเมื่อ 2/4/2557 นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นข้อมูลนำโชคได้หรือเปล่านะครับสำหรับเสาหลักกิโลที่อยู่บนภูชีดาวนะครับ ซึ่งฝั่ง ที่อยู่ถัดไปก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะครับข้อมูลของจังหวัดเชียงรายนะครับพญาเม็งรายสร้างขึ้นเมื่อราวพ.ศ. 1805 นะครับ หรือว่า758 ปีมาแล้วนะครับพื้นที่ใหญ่อันดับที่12ของเมืองไทยมีประชากร 1,298,304 คนนะครับมากเป็นอันดับที่14ของเมืองไทยนะครับรหัสไปรษณีย์นะครับ571000นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศาลากลางนะครับ053สวยทีเดียวนะครับ719ก็สวยนะครับ143ก็สวยอีกแล้วนะครับน่าสนใจนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับเชียงรายนะครับมีเขตการปกครองนะครับ18อำเภอ124ตำบลนะครับ 1,753 หมู่บ้านนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่สวยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ามีข้อมูลตัวไหนที่ อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้นะครับ แอดมินจะมาจับผิดภาพให้อีกสักนิดนึงนะครับเพื่อความชัดเจนแอดมินเห็น ต่างจากปกที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปกที่แล้วนะครับจากคลิปที่แล้วที่แอดมินแปลไว้นะครับแอดมินมาดูดีๆแล้วก็จะเห็นเลขนี้นะครับ535นะครับค่อนข้างชัดทีเดียวนะครับ535นะครับ หรือเป็น55135ตรงนี้นะครับ มองได้เป็น55135ตรงนี้นะครับ หรือถ้าไม่เป็น1ก็จะเป็นเลข9นะครับเนี่ยครับเหมือนเป็นเลข9เนี่ยเลข9นะครับก็จะเป็น595ก็ได้นะครับหรือว่า593เนี่ยนะครับหรือว่า593หรือว่า539เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในจุดนี้ลองดูนะครับว่า จะเป็นตัวเลขนำโชคให้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับแต่บนยอดนี่ก็เหมือนเลข7เหมือนกันนะครับตรงเห็นไหมครับตรงปลายยอดเนี่ย คล้ายๆเลข7เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับมองดูเหมือนเป็น144เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้ก็ได้นะครับ ส่วนบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ด เนี่ย10ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเหมือนเลข4นะ เหมือนเป็นเลข4 2ตัวซ้อนกันอยู่นะครับเหนือเลข0ขึ้นไปนะครับแต่10นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ10อาจจะเป็น410หรือเปล่านะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเพียงการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับขอบคุณที่มารับชมครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ